เผยความลับเครื่องหมายการค้าสอนคณิตศาสตร์ได้ ภาพแรกของโลก UFO ตูดแหลมดูจนจบนะ เพราะตอนท้ายมีแถมความรู้เจ๋งๆ จากเดลคาเนกี้ที่ขนาดปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนชื่อดังของโลกเนี่ยนะ เขายังต้องชาบูเลย ภาพเนี้ยมันมาจากเรื่องวงกลมมสามไง ดูนะ น้องมะนาวต่างดุดหรือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขายืนอยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ให้เราเขียนจุดลงไป สี่ จุด จุดหนึ่งอยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงกลม อีก สาม จุดอยู่ที่ตรงไหนก็ได้ของขอบวงกลม แต่ว่าในสูตรนี้เราจะให้แค่ครึ่งล่างก่อนนะ ครึ่งบนเนี่ยจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลย เดี๋ยวค่อยเอามาสอนคราวคลิปถัดไป ก็คือ สาม จุด จุดไหนก็ได้ อ่ะอย่างเช่นตรงนี้ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ สาม จุดแล้ว จากนั้นให้ลากเส้นเข้าหากัน แล้วก็ให้วาดมุมลงไป คือกระจกฝาครอบ ตรงนี้ ฝาครอบ UFO นี้ และก็ที่ปืนเลเซอร์ วาดมุมลงไปเรียบร้อย สังเกตนะว่าหัวเรดาร์ของน้องมะนาวเนี่ยงอเป็นเลขสอง แล้วก็ที่ปืนเลเซอร์เนี่ยมันก็เป็นแท่งๆเหมือนเลขหนึ่งไง ก็เขียนลงไป เลขสอง แล้วก็เลขหนึ่ง เขียนลงไป ได้สูตรแล้ว นี่เลย มุมที่ฝาครอบของ UFO จะเป็นสองเท่าของมุมที่ปืนเลเซอร์เสมอ ทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์และวิธีประยุกต์ใช้สักเล็กน้อยนะ ถ้ามุมข้างล่างมีขนาด หนึ่งร้อย องศา มุมข้างบนก็ต้องมีขนาดเป็น สอง เท่า ก็คือตอบสิ สองร้อย องศานั่นเอง ก็คือคูณสองเข้าไปได้ สองร้อย องศา อ่า เห็นไหม ถ้ามุมข้างล่างมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มุมข้างบนก็เป็น สอง เท่าไง ก็คือคูณสองก็เป็น สองร้อยสี่สิบ องศา เห็นไหม ง่ายๆ โอ้โห หรือกลับกัน ถ้ามุมข้างบนให้มา สองร้อยสี่สิบ องศา มุมข้างล่างก็หารสองลงมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานั่นเอง เพราะมันเป็น สอง เท่ากันไง ข้างบนเป็น สอง เท่าของข้างล่าง ทีนี้มาดู UFO ตูดเบี้ยวกันบ้าง ก็คือเราวาดจุดลงไปที่จุดศูนย์กลางอย่างนี้ แล้วอีก สาม จุดอยู่ที่ขอบแบบมั่วๆ อย่าลืมนะ เอาเฉพาะครึ่งล่างเท่านั้น อ่ะมั่วๆอย่างนี้ จึ๊ก จึ๊ก เฉพาะครึ่งล่างนะ เฉพาะครึ่งล่าง ครึ่งบนไม่นับ อ่ะ ครึ่งบนไม่เอา ทีนี้เราก็ลากเส้นเข้าหากัน นี่ไงกลายเป็น UFO ตูดเบี้ยวแล้ว ก็ใช้ได้เหมือนกัน คือมุมข้างบนก็มีขนาดเป็น สอง เท่าของมุมข้างล่างเสมอ อย่างนี้ โอตูดเบี้ยวนะ ถ้าข้างล่างเป็น หนึ่งร้อย ข้างบนก็เป็นเท่าไหร่ คูณสองก็เป็น สองร้อย ไง อย่างนี้ เห็นไหมง่ายๆ ข้อนี้ข้างล่างเป็น หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม ข้างบนก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สอง ร้อยยี่สิบเนี่ยคูณสองเห็นไหมคูณสองก็เป็นสองร้อยยี่สิบ โอเคจบ part คณิตศาสตร์แล้วมาต่อด้วย part การพัฒนาตนเองคำคมเจ๋งๆ ของเดลคาร์เนกี้ที่กล่าวไว้ว่า จงพัฒนาความสำเร็จจากความล้มเหลว เพราะความท้อแท้และล้มเหลวคือสองสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ในการก้าวสู่ความสำเร็จตัวอย่างเช่นทุกคนรู้จักปลาทูไหม ปลาทูที่ต้องผ่านการล้มเหลวก่อน มันถึงจะเดินได้คือ พวกมันเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้มากๆกว่าที่มันจะมารวมตัวกันได้เยอะๆแต่แล้ววันหนึ่งมันก็มารวมตัวกันได้ถึง สองพัน ตัวแล้วจู่ๆพวกมันก็มีขาเล็กๆงอกออกมาเรียกว่าพยายามจนก้าวเดินได้สำเร็จเราจึงเรียกพวกมันว่า ทูเทาซัน เป็นที่มาของชื่อรุ่นของ UFO ตูดแหลม ทูเทาซัน หรือแปลว่า สองพัน นั่นเอง <laughs> มีใครยังงงไหมนี่ไง สองพัน เท่ากับ ทูเทาซัน อ่านว่า ทูเทาซัน แถมความรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยเลยซึ่ง สองพัน เนี่ยก็หมายถึงสูตรคณิตศาสตร์ลิขสิทธิ์เทพๆของนินจานชานอฟสกี้ที่มีมากกว่า สองพัน สูตรนั่นเองโอเคสำหรับวันนี้นินจานชานอฟสกี้ขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคยบ๊ายบาย